สวัสดีหนองตาคงครับผมวันนี้ เออบรรยากาศยามเช้า โอ้บ่อกว้าง กว้างขวาง โอเคครับผมก่อนอื่นนะก็ผสมเหยื่อเลยครับผม เหยื่อเราก็ไม่มีอะไรมาก ใส่เข้าไป โอเค อืมเนี่ยครับผม หน้าตาหน้าตา โอเค ครับผมหน้าตาเหยื่อเราในวันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนกินก็ กินก็ออก มุ้งปลาขึ้นปลาเรืออะไรโอ้เป็ด โอ้มีนกเป็ดน้ำด้วยครับ นุ่นเล่นน้ำอยู่ โอเคครับผมสำหรับเหยื่อเราในวันนี้ก็นี่นะครับผมก็ อัตราคันในวันนี้นะครับผมก็ ค่าคันก็น่าอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทมีรางวัลด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ สามร้อยห้าสิบเนาะมีรางวัลใหญ่ รางวัลปลาเกม วันนี้ก็มีรางวัลนะครับผมเดี๋ยวจะติดรางวัลกันหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะครับผม โอเคครับผมรอเวลา วันนี้จะตีเป็นตะกร้อนะครับผมตะกร้อ ตะกร้อเม็ดโฟมเกาะติ่งขนมปังนะครับผมโอ้โหนก ครับผมตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับผม กับการบอกตีเบ็ดได้เลย ทีมงาน ไปแล้ว รีบ <laughs> เอาฮึบ นูนกงตึกนู่น <laughs> นี่ครับก้อนเหยื่อ ฝังเม็ดโฟมหน่อยหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวแตก โอเคเรียบร้อย ว้า โอเคครับผมตอนนี้เหยื่อชุดแรกของลุงทินนะครับหลอดแหว จะทำงานหรือเปล่าวันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุงทินปลาเล็กครับผมกับบ่อหนองตาคง <laughs> เราลุ้นครับ นี่จีเปียก
จริงๆนั่งย้อนหรอก
<laughs> โอ้โห อยู่ไหมน่ะ อ่าเอ้ยกินก็กินตอนฝนตกเนาะกันเนาะ
เขาไปนั่งมุ้นในลง
อ่าดีจริงเนาะ ผมปลากินตอนฝนตกครับผม
ใหญ่ไหม
จันหน่อย ทะลุเลยอะ
เอาอ่ะ
ให้เมาวิวไป โอ้ย โอ้โห มันอยากให้เอ็งเจอคนนี้ นี่เลย โอเคครับผมตอนนี้ ปลาตัวแรกลุงทินมาแล้วนะครับผมเป็นปลานวลจันทร์ไซส์ข้อมือ <laughs> กินตอนฝนตกครับผม เดี๋ยวตีต่อครับตีต่อ ใช่นี้นะ โอ้โห ไปไม่ถึงตัวใหญ่ <laughs> ได้มาแต่ตัวเล็ก โอ้รุดเหรอ กินอะไรวะ หลุดแล้วครับผม ได้ใส่ได้ใส่กระชังอีกหนึ่ง อยู่ กำลังดูรถอยู่
ฝาไปนู่นเลย ติดอะไรอ่ะ
ว้าใหญ่ ใหญ่ ฉันไปพันแกแล้ววัน มืดเลยเดี๋ยวนะ
ค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยงใจเย็นถึงฟังละ เลี้ยงใช่ไหมออกไปใช่ไหม ค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยงมันอยู่ใต้ไม่เป็นไรหรอกอยู่ใต้อยู่ใต้
ตัวเด้อ
อยู่ใต้อยู่ใต้ไม่เป็นไรหรอกเอาพี่เอา จับมามันไกลแค่นี้ ค่อยตั้งคันไว้ยืนเล่นใจเย็น โอ้โหไหม กินยัง
ยังเห็นเลย
ดีๆนะแต่ ใจเย็น สอบเจสวิงด้วย โอ้โห
โห
โอ้โห ได้ช่างอยู่ด้วย ว้าอยู่กันนี่เฝ้าเยอะที่แล้วนะ คิดใจเย็นจนโดน เบ็ดใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
นักสวิงด่ะ โอ้ สวิงเกือบสิบโลเลยเว้ย
เนี่ยกำลังดูหลุดกำลังเพลินๆเลย
สั่งเลย สั่งเลย
โอเค มาแล้วครับผม เดี๋ยวนะ
ไปได้นะพี่
บัตรไม่ได้นี่
วัด ที่เกิด คนเดียวนะเนี่ย ซื้อมาแล้วก็จอด
เนี่ยก็ไปสั่งตรงไหน
นุ่นเดียวหาซื้อที่เกิดอะ
เนี่ยที่เกิดอยู่ในกระเป๋า
เกิดที่ที่คันเนี่ย
เนี่ย
ที่เกิดที่คันน่ะ
โอ้ย
เออ
เบ็ดมันเกี่ยว
มันชอบแบบเพ้อเพ้อนี่กำลังนั่งดู
โอ้ใส่ผมก็ได้ครับ
ไกลไหม
ผมนี่เดียวอยู่แค่ขึ้นอยู่แล้ว
เนี่ย เกรงใจ
เดี๋ยวผมพาไป
ครับผมขอบคุณมาก ไม่นักเท่าไหร่หรอก แต่กับไม่น่าเกินนะที่ว่า พอเข้าแค่สามขวบเนี่ยนะ มาเดือนนี้
ไม่
อ๋อเนี่ย
โอเคพี่เกิดพี่ลืมจะได้กลับไปเอาได้ช่างแล้วเดี๋ยวจะฟาว เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ รอน้ำหนักพี่มาดูตรงนี้
ครับ โอ้สี่จุดหนึ่งสี่ สาม
สี่จุด
ตะกร้าตัวอะไร
โอ้อันนี้ตัดแล้วครับ
อ๋อตะกร้าตัดไปแล้วใช่ไหม
สี่จุดหนึ่งสี่ครับ
โอ้
ติดอยู่พี่ติดอยู่
ครับผมขอบคุณครับ จ้ะ ครับผม นี่เอาไปรับตังค์นี่ <laughs> พูดพูดเพราะเออนะ <laughs> ขึ้นเลยนี่ครับ สี่จุดหนึ่งสี่
ติดอยู่ยังติดอยู่ครับ
เนี่ย
ยังยังสี่จุดห้าสอง
เอ๊ะได้ยินอะไรใจก็ถีบลงมาดังปึ๊ดเลยวะ ยังครับเพราะว่าวันนี้ปลาใหญ่ไม่ค่อยมี
ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ลำดับที่เจ็ดนะครับหมายเลขหนึ่งแปดห้านะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ ลำดับที่แปดนะครับหมายเลขหนึ่งห้าหกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสามสอง ลำดับที่เก้านะครับหมายเลขเก้าสิบสามนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด ลำดับที่สิบนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ ลำดับที่สิบสองเอ่อลำดับที่สิบเอ็ดนะครับหมาย
ปิดจ็อบครับปิดจ็อบวันนี้ หมดเวลาการแข่งขัน มาส่งผลงานครับผม ส่งผลงาน พอได้รอด ฮะ อะไรนะ อ๋ออยู่นานหลุด <laughs> กระโหครับวันนี้ ใช้สี่โล สี่โลสิบสี่สี่โลสิบสี่ แถมติดรางวัลด้วยสามร้อยบาท